เอฟเผยความประทับใจหลังนั่งรอคุณหมอ 4 ชั่วโมง ล่าสุดสาวเอฟได้ออกมาเล่าความประทับใจของตัวเอง หลังจากที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อเป็นครั้งที่ 2 พร้อมเผยว่าวันนี้เอฟไปตรวจโควิดรอบ 2 หลังจากกักตัวครบ 14 วันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมง เสร็จบ่ายโมงค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าคนเยอะต้องรอนานนะคะ ระหว่างรอห้ามออกไปไหน ทุกคนก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ 4 ชั่วโมงรวดสบายๆ วงเล็บคุณหมอ1คนถ้วน ทั้งตรวจร่างกายและสวอปและพยาบาลไม่ได้หยุดกัน เอฟขอกำลังใจให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ แม้จะเหนื่อย เครียดงานล้นขนาดไหน วันนี้เอฟยังเห็นรอยยิ้ม ความใจเย็นและคำพูดดีๆ ทั้งห่วงใยคนไข้ เห็นแล้วรู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะ เรียกว่างานนี้ทำเอาสาวเอฟนั้นประทับใจมากๆเลยค่ะ